อ่ะวิชาทำให้มือที่สามตกต่ำอันที่หนึ่งครับ การเปรียบเทียบครับ นะครับ อันที่หนึ่งครับ การเปรียบเทียบครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร แนวโน้มชีวิตของคุณจะตกต่ำ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มือที่สามเอาชีวิตมาเปรียบเทียบกับคุณ แนวโน้มชีวิตของเขาก็จะตกต่ำนะครับ คือมันเลยมีวิธีการสอนไงครับว่า คุณห้ามเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร นะครับคือหลักจิตวิทยา จิตวิทยามนุษย์มันเป็นงี้ครับนะ คนที่ด้อยกว่าเราเนี่ยเรามักจะไม่มอง คนที่อ่อนแอกว่าเราเราจะไม่มองคนที่จนกว่าเราเนี่ยเราจะไม่มอง มีไหมครับคุณอิจฉาคนที่จนกว่าคุณไหมครับ คุณอิจฉาคนที่มีน้อยกว่าคุณไหมครับ คุณอิจฉาคนที่แขนขาดขาขาดคุณอิจฉาไหมครับ คุณอิจฉา คนที่เล็กกว่าคุณไหมครับ คุณอิจฉาเด็กอนุบาลไหม คุณอิจฉาเด็กปสองไหม ไม่ครับ คนเราไม่เคยคิดเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่าครับ นะครับ ด้อยกว่า แต่ในขณะเดียวกันนะครับคนเรามักจะเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบ กับคนที่สูงกว่าครับ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลามือที่สามเอาชีวิตของเขามาเปรียบเทียบกับคุณเนี่ยเขาจะยกให้คุณสูงกว่าเขาโดยอัตโนมัติ นะครับ เขาจะคือเราจะยกผู้อื่นให้สูงกว่าเราโดยอัตโนมัติครับเวลาเราเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร นะครับ อืม เพราะงั้นเนี่ยพอเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครก็ตามแต่เรามักจะยกให้ผู้อื่นสูงขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วจะกดตัวเองให้ต่ำลงครับ ให้ต่ำลงครับ นะครับ ให้ต่ำลง นะครับ หน้าที่ของคุณหลังจากนี้ครับทำยังไงก็ได้ครับให้มือที่สามเอาชีวิตของตัวเอง มาเปรียบเทียบกับเรา เห็นไหมครับ นี่คือวิชาที่ทำให้คนชีวิตตกต่ำครับเวลาที่หันมามองเราทีไร คำถามคือวันนี้ครับ มือที่สาม ส่อง หรือโซเชียลครับ คุณหรือไม่ คุณคิดว่าครับ ถ้าเขามาส่งชีวิตของคุณครับเกมของคุณคือจงทำให้เขาเอาชีวิตของเขามาเปรียบเทียบกับเราครับแล้วยิ่งกดศักยภาพให้ตัวเองด้อยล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 งในทุกๆวันครับ เห็นไหมครับ วิชาที่ทำให้คนเนี่ย ตกต่ำ คือทำให้เขาเอาชีวิตของเขามาเทียบกับเรา ซึ่งแน่นอนคือคุณไม่ทำเขาก็เอาชีวิตของตัวเองมาเทียบกับเราอยู่แล้วครับ นะครับเข้าชีวิตของเขามาเทียบกับเราอยู่แล้วครับ แต่ถ้าวันนี้กลับกันครับคุณเอาชีวิตของตัวเองไปเทียบกับมือที่สามมันเด็กกว่ามันอ่อนกว่ามันรวยกว่ามันสวยกว่าต่างๆชีวิตใครกันแน่ที่จะตกต่ำ อันนี้ครูเอาความลับมาบอกโคตรแพง ถ้าวันนี้คุณเอาชีวิตของตัวเองไปเทียบกับมือที่สามใช่ไหม คุณก็จะกลายเป็นคนตัวเล็กตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยชีวิตของคุณก็จะตกต่ำ คุณอยาก รุ่งขึ้นหรือตกต่ำ ใครกันแน่ที่จะ สมควรตกต่ำ นะครับโอเคไหมครับอันนี้เนี่ยเราสอนนะครับอยู่ใน สั่งแค้นครับ มือที่สามครับ นะครับโอเคไหมครับ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่เข้าใจเรื่องของการทำให้มือที่สามตกต่ำมือที่สามจะทำให้ชีวิตของคุณตกต่ำ นะครับเพราะอะไรครับแล้วคนเจ็บใจเจ็บใจตรอมใจเสียใจ แม้ว่าจะบอกคนอื่นว่าไม่เสียใจไม่ไม่ไม่เป็นไรผู้ชายคนเดียวผู้หญิงคนเดียวต่างๆพวกนี้ครับพยายามพูดให้ตัวเองดูดี แต่คุณทุกคน ก็รู้อยู่แก่ใจครับว่าตัวเองเจ็บใจเสียใจ นะครับแล้วก็ไม่โอเค ถ้าคุณคุณต้องการให้ผลลัพธ์เป็นยังไง ถามใจตัวเองครับ นะครับแค่ไหมครับ อืม